สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ทุกท่านสบายดีกันคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกแล้วในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษก็เด้งคือเก่าละค่ะ ในคลิปนี้เกดจะพาเพื่อนๆชมรถเก็บเกี่ยวผลิตผลทางการเกษตรของอเมริกาอีกนะคะ คือเกดเป็นคนที่ชอบรถพวกนี้มากๆนะคะ เห็นไม่ได้ค่ะ จะต้องลงมาเดินชมของเขานะคะ ชมความยิ่งใหญ่ ชมความทันสมัยสวยงามของรถของพวกเขา รถคันนี้เป็นรถเก็บเกี่ยวถั่วเหลืองนะคะเพื่อนๆ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่นะคะก็ เป็นตัวเครื่องข้างหน้านะคะ อันนี้เป็นใบตัดนะคะ ตัดต้นถั่วเหลือง ยังเห็นเม็ดถั่วเหลืองเห็นไหมคะ เต็มไปหมดเลย แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เป็นไร่ถั่วเหลืองนะคะ ที่เขาตัดไปแล้วนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ข้างบ้านเกดเองนะคะ ที่เกดเคยถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมในหลายๆคลิปนะคะ ดูรถของเขาเพื่อนๆ เห็นได้ว่ามันเป็นอะไรที่ทันสมัยมากนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างทำงานโดย ระบบ High Technology นะคะ ก็คือเทคโนโลยีชั้นสูงนะ save แรงงานคนนะคะ แล้วก็ save เวลานะคะ ในการทำไร่ คือฟาร์มที่นี่นะคะ แต่ละคนนี่ แต่ละเจ้าของเขาจะมีฟาร์มมีพื้นที่กันเยอะมากนะคะ อย่างเจ้าของฟาร์มนี้เขามีพื้นที่ที่ทำทั้งหมดนี่ 1,900 เอเคอร์นะคะ พื้นที่ทั้งหมดที่เขามีนี่เขาก็มีการปลูกถั่วเหลือง ปลูกข้าวโพด ปลูกหญ้าให้วัวด้วยนะคะ ในแต่ละปีนี่เขาก็จะสลับกันไปนะคะ พื้นที่ตรงนี้เมื่อปีที่แล้วนี่เขาปลูกข้าวโพด แต่ว่าปีนี้เขาปลูกถั่วเหลือง เพื่อเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินนะคะ ปีนี้เขาบอกว่าเขาปลูกถั่วเหลืองนี่ 690 เอเคอร์นะคะ ที่เหลือก็เป็นการปลูกข้าวโพด ปลูกหญ้าให้วัว จะเห็นได้ว่าเขามีถังดับเพลิงเตรียมพร้อมไว้ใช้งานในยามเกิดเหตุไฟไหม้ฉุกเฉินนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นบันไดขึ้นไปยังข้างบนนะคะ เพราะว่ารถคันนี้คือสูงมากๆนะคะ ล้อนี่ก็คือใหญ่มากกว่าเกตนะคะ สูงมากกว่าเกตค่ะ <laughs> อย่างที่บอกนะคะ คือมันเป็นอะไรที่ใหญ่มากๆนะคะ รถคันนี้คือ Case International 7420 นะคะ เป็นรถที่ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ จอห์นเดียก็ขนาดเดียวกันนี่ก็มีเช่นกันนะคะ ก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ เดินมาดูทางท้ายกันค่ะเพื่อนๆ จะเห็นได้ว่าเขาก็มีถังดับเพลิงอยู่ข้างบนอีกถังหนึ่งนะคะ เขาก็คือเตรียมพร้อมไว้ทุกที่นะคะเพื่อนๆ เพื่อสะดวกต่อการใช้งานนะคะ ในยามฉุกเฉินค่ะ นี่ก็เป็นท่อที่เขาปล่อยเม็ดถั่วเหลืองออกมานะคะ ตอนนี้มาดูช่วงล่างตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกับจานหมุนนะคะ ถ้าเกิดว่าเรียกผิดเรียกถูกก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพื่อนๆ คือจานตรงนี้มีหน้าที่กระจายต้นถั่วเหลืองที่ถูกบดแล้วนะคะ เขาจะปล่อยออกมาทางนี้ จานนี้ก็จะมีหน้าที่กระจายต้นถั่วเหลืองเหล่านั้น ก่อนที่จะตกลงพื้นดินนะคะ เพื่อไม่ให้ไปกระจุกอยู่ที่เดียว ก็คือจะได้เป็นปุ๋ยต่อไปนะคะ ตอนนี้เกดพาขึ้นมาดูตรงห้องคนขับนะคะ ห้องควบคุมการทำงานทุกอย่าง มี2ที่นั่งนะคะ มีที่นั่งสำหรับคนขับ แล้วก็มีที่นั่งสำหรับผู้โดยสาร แล้วก็ทุกอย่างนี่คือ control ด้วย ไฮเทคนะคะ <laughs> อย่างที่เกดบอกนะคะว่าคือไฮเทคนะคะ คอมพิวเตอร์มีGPS นะคะ คือเป็นอะไรที่ทันสมัยมากค่ะเพื่อนๆ มี air condition มีเครื่องทำความร้อนนะคะ ทุกอย่างทันสมัยค่ะ นี่ก็คือวิวจากด้านบนนะคะ และนี่ก็เป็นแทรกเตอร์อีกคันหนึ่งนะคะ ที่เขานำมาจอดไว้ข้างกันนี่คือ เขาจะเอาไปเก็บเกี่ยวทางฝั่งนู้นนะคะ นู่นค่ะ ทางฝั่งนู้น ซึ่งก็เป็นไร่ถั่วเหลืองที่เรามองเห็นไกลๆนู่นนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ คือถั่วเหลืองที่แห้งแล้วรอการเก็บเกี่ยวนะคะ ทั้งหมดทางฝั่งนู้น ตรงแถบนี้เขาเก็บเกี่ยวไปหมดแล้วนะคะ นี่คือแทรกเตอร์ที่แล้วก็ลากตัวพ่วงนะคะ ตัวพ่วงตัวนี้คือเขาจะไป รับต่อจากรถแทรกเตอร์คันนั้นนะคะ รับต่อจากรถเก็บเกี่ยวคันนี้นะคะ คือถ้ารถเก็บเกี่ยวคันนี้วิ่งอยู่กลางทุ่งนะคะ แล้วก็เกิดว่าเต็มแล้วนะคะ เขาก็จะมาถ่ายใส่รถคันนี้นะคะ คือแล้วก็รถคันนี้ก็จะนำออกมาจากกลางทุ่ง แล้วก็มาใส่รถบรรทุกที่จอดรออยู่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เพราะว่าเขาคือไม่อยากจะเสียเวลาให้รถเก็บเกี่ยวคันนี้วิ่งเข้าวิ่งออกนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ คือที่นี่ การทำงานของพวกเขาจะแบบว่าเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ เพราะว่าพื้นที่ของเขากว้างใหญ่ไพศาลนะคะ ในส่วนของล้อเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาเป็นล้อคู่นะคะ ด้านหน้านี่คือเป็นล้อคู่นะคะ ด้านหลังก็เป็นล้อคู่เช่นกันนะคะ คือมันใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ใหญ่มากนะคะ ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาค่ะ ถ้าไปขับแถวบ้านเรานี่คือจะเป็นอะไรที่โอ้ สุดยอดเลยล่ะนะคะทำงานด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ high technology ทุกอย่างนะคะ นี่แหละค่ะ รถแทรกเตอร์ที่นี่นะคะ ล้อข้างหลังเห็นไหมคะว่าเป็นล้อคู่ เกดบอกได้เลยนะว่าล้อนี้สูงกว่าเกดนะคะ ใหญ่แล้วก็สูงมากนะคะ ดูไซส์ของเขาดูเอาเองนะคะ <laughs> ดูเอาเอง คือสูงมากนะคะ สูงกว่าเกด แต่ว่าไอ้ล้อไอ้ตัวพ่วงน่ะ ข้างหลังอ่ะ อันนั้นอ่ะสูงเท่ากันกับเกดนะคะ แต่ว่าล้ออันนี้ สูงกว่าใหญ่กว่ามากค่ะ และนี่นะคะคือรถเกี่ยวข้าวโพดนะคะเพื่อนๆ ตัดทั้งต้นเลยนะคะ นี่เกดก็เพิ่งเคยเห็นนะนี่ครั้งแรกนะที่ได้เห็นแบบใกล้ๆอย่างนี้นะคะ ว้าว ดูว่าฟันเฟืองโอ้ คือหลายชั้นนะคะ 1 2 3 4 5 ชั้นนะคะ แล้วก็มีเนี่ยใบเลื่อยนะคะ ชั้นสุดท้ายนะชั้นล่างสุดนะคะ ใบเลื่อยเนาะ นี่นะคะว้าว นี่คือครั้งแรกจริงๆนะคะที่ได้เห็น <laughs> ก็พาเพื่อนๆชมกันนะคะ นี่คือรถคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะคะ จอห์นเดียนะคะ แต่ว่าก็ยังคงทันสมัยอยู่นะเพื่อนๆ ขนาดว่าดูเหมือนกับหลายปีแล้วนะ แต่ว่ารถเขาก็ยังทันสมัยอยู่นะคะ คืออาจจะใช้งานเยอะนะคะ อาจจะเป็นรถใหม่แต่ว่าใช้งานเยอะเกดก็ไม่แน่ใจนะ นี่ก็เป็น โอ้เฟืองไว้ตัดเหมือนกันนะคะเรียกเฟืองหรือเปล่าเพื่อนๆ <laughs> ถ้าเรียกผิดเรียกถูกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เกดก็พาชมเนาะดูเป็นแบบใบตัดคือเยอะมากนะคะ เป็นฟันเฟืองที่แบบว่าไว้ใช้ตัดนะคะ คือเขาบดไปเลยนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่ค่ะ นี่นะคะ ก็บดลักษณะนี้มันก็จะคล้ายๆ เหมือนกับจะเป็นรำนะคะสำหรับวัวนะคะ ทั้งต้นทั้งเม็ดทั้งต้นเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เห็นไหมมันก็จะออกเป็นลักษณะนั้นนะคะ ว้าว นี่พาดูชัดๆเลยนะคะ เพราะว่าเกดก็ไม่เคยเห็นเนาะเพื่อนๆ <laughs> ที่เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้เห็นนะคะ ลักษณะมันก็แตกต่างจากรถ เกี่ยวถั่วเหลืองเนาะแตกต่างกันมากเลยนะคะ แตกต่างกันมากค่ะ รถเก็บเกี่ยวถั่วเหลืองก็อีกแบบหนึ่งอย่างที่โชว์ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่าคันใหญ่นะเพื่อนๆไม่ใช่คันเล็กๆนะนี่ คันนี้ก็ใหญ่นะจอห์นเดียนี่ นู่นนะคะก็จะเป็นปล่องที่ปล่อยข้าวโพดที่ตัดแล้วออกไปสู่รถที่มารอรับนะคะ ส่วนมากแล้วเขาก็จะเอารถวิ่งรับไปเลยนะคะ ตัดแล้วก็จะมีรถวิ่งข้างๆนะคะ รถบรรทุกวิ่งข้างๆ ก็ปล่อยลงสู่รถบรรทุกไปเลยนะคะ รถแบบนี้ ว้าว นี่คือครั้งแรกที่พาชมชัดๆนะคะ <laughs> กับรถ เกี่ยวข้าวโพดนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดต้องขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเกดจะพาเพื่อนๆชมการทำงานของรถเก็บเกี่ยวถั่วเหลืองนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวัน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ